นี่มะเขือของเรานะทุกคน อันนี้เก็บไปกินได้แล้วเนาะ ให้ทายว่าคืออะไร อ๋อ ข้างในมีจานเซตให้ด้วยทุกคน แต่ทริควิธีเก็บปลาหมึกสดของบ้านเรากันนะคะ ก็ระวังดีๆนะคะ อย่าให้เขาแตกเนาะ
สวัสดีค่ะ MamaStory ค่ะ วันนี้เรามาเปิดคลิปกันด้วยการทำสวนเบาๆหน้าบ้านตอนเช้ากันนะคะ
พวกดอกที่เขาร่วงแล้วแบบนี้นะคะ เราจะตัดออกนะคะ
ทุกคนเคยได้ยินประโยคนี้กันไหมคะ เขาว่าเงาที่ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดีที่สุด คือเงาของตัวเราเองค่ะ เงาของการดูแลเอาใจใส่ต้นไม้ ก็จะทำให้ต้นไม้ของเรานะคะ เติบโตได้ดีแล้วก็แข็งแรงสวยงามค่ะ
อันนี้เราย้ายแปลงผักมามุมฝั่งนี้แล้วนะคะ เพราะว่าแดดเขาเปลี่ยนทิศเนาะ เพราะว่าเปลี่ยนหน้า แล้วก็เอากุหลาบมาไว้ฝั่งข้างๆแทนนะคะ นี่มะเขือของเรานะทุกคน อันนี้เก็บไปกินได้แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะเก็บไปไว้กินกับน้ำพริกกันนะคะ นี่ นี่นะคะ ได้ทั้งหมดสามลูก อันนี้ต้นแตงกวานะคะ ต้นแตงกวาต้องรอเขาออกลูกก่อนเนาะ อันนี้ติดลูกเป็นลูกเล็กๆอย่างนี้นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะรอดต่อไปหรือเปล่า เดี๋ยวต้องรอดูนะคะ อืม โอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ของมาส่งอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องไปพร้อมกันเหมือนเดิมนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ารอบนี้ได้อะไรมาบ้าง นี่ก่อน เดี๋ยวเราเอาออกจากกล่องก่อนนะคะ เริ่มจากกล่องแรกกันค่ะ อ๋อ อันนี้เป็นเซต เซตอันนี้นะทุกคน เป็นเซตแบบกล่องข้าวอ่ะ ก็จะมีตะเกียบมานะคะ แล้วก็มีที่รองตะเกียบอย่างนี้ด้วยนะ เซตห้าชิ้น อันนี้ก็คือมีห้าอันเลยนะ โอ้กระจุยกระจาย ว่าไงคะลูก สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะพี่ๆยัง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> นี่นะคะ อันนี้อีกอันหนึ่งเนาะ นี่ห้าชิ้น ด้านล่างนี่น่าจะเป็นถาดรอง อ่ะใช่ด้วยนี่ไงทุกคน นี่นะคะ เป็นถาดรอง แกะตรงไหนกัน นี่นะคะ ก็เป็นอย่างนี้เนาะ เป็นถ้วยอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นที่รองตะเกียบหนึ่งชิ้น พร้อมกับตะเกียบหนึ่งชิ้นอย่างนี้นะคะ ก็เป็นหนึ่งเซต ในกล่องนี้มีทั้งหมดห้าเซตนะคะ นี่เนาะ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องต่อไปกันค่ะ มาดูกล่องต่อไปกันนะคะ อันนี้ น่าจะถ้วย เป็นถ้วยแบบนี้นะคะทุกคน เป็นถ้วยประมาณนี้ เอาไว้กินต้มเติมเล็กๆน้อยๆเนาะ สุกงสุกี้ พี่อยู่ในวิดีโอลูกหนูไม่เห็นพี่หรอก ให้สาวน้อยหวัดดีเมื่อกี้นะคะ บอกว่าให้หวัดดีพี่ๆ สาวน้อยก็เลยอยากมาดูพี่ๆ อันนี้เซตห้าเหมือนกันนะคะทุกคน อ่ะใช่ นี่เป็นเซตห้านะคะ
ขึ้นไม่ได้
ลายไม่เหมือนกันเนาะลายข้างใน
แม่หนูลุกขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้หรอ
มันหนักไหม
เดี๋ยวเรามาแกะกล่องต่อไปกันเลยนะคะ ปิดลูก ปิดค่ะ ต่อไปอันนี้ อุ๊ย ทำไมเขางงมาอ๋อ ทุกคน อันเนี้ย ให้ทายว่าคืออะไร ทุกคนคิดว่าคืออะไรคะ มันได้คิดว่าคืออะไรลูก สมุด
แม่หนูหนู
ดูสิ
หนูเขียนอยู่ในสมุดอ่ะ
สวยเนาะ
แม่หนูเขียนอยู่ในสมุด
ขอบทองอย่างนี้นะคะ
แม่เขียนอยู่ในสมุดอ่ะ
เราจะเก็บไว้เนาะ ไม่เขียนลูก อันนี้ไม่ได้ไว้เขียนค่ะ ต่อไปกล่องสุดท้ายนะคะ มากล่องสุดท้ายของเรากันนะคะ อุ้ย ขอโทษค่ะ นี่กล่องสุดท้ายของเรา
นี่คืออะไร
แม่ก็ไม่รู้ลูก เดี๋ยวแกะดูว่าคืออะไร
ไม่คืออะไรอ่ะ
อ๋อ กล่องข้าวนะคะ มีที่จิ้มมาให้ด้วยเป็นกล่องเบนโตะ
ข้าว
ใช่ กล่องเบนโตะลูก
แม่หนูเห็นออกข้าว
นี่ เป็นกล่องสองชั้นอย่างนี้นะคะ อ๋อ ข้างในมีจานเซตให้ด้วยทุกคน
แม่หนู
ดูดิ
แม่หนู
น่ารักเนาะ
มันเช็ดน้ำดอกน่ะ
อ๋อ ไว้แบบว่ากินขนม จิ้มจิ้มอย่างนี้ โอ้ย อันนี้น่ารัก อันนี้น่ารัก นี่นะคะ
แม่หนูหนูพูด พูด
พูดอะไรลูก
พูดน่ะ
นี่นะคะ เป็นของทั้งหมดที่เราได้มารอบนี้นะคะ ก็จะเป็นสมุดจดเนาะ หนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็เป็น อันนี้เป็นเซตกล่องอาหารขนมเบนโตะเนาะ มาพร้อมจานอันนี้ แล้วก็ที่เสียบห้าชิ้นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นชุดถ้วยเบนโตะอย่างนู้นเนาะ อย่างชุดนู้นนะคะ ห้าเซตเหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้ห้าเซตเหมือนกันนะคะทุกคน วันนี้ก็ได้มาประมาณนี้นะคะ
โอ้ โอ้
นี่ทุกคนแบบป๊าได้ปลาหมึกสดมานะคะ ไปซื้อจากที่ชาวบ้านที่เขาขายอยู่ในตลาดเนาะ อ๋อเขานองน้ำแข็งมาให้ด้วย เดี๋ยวเราจะมาแชร์ทริควิธีเก็บปลาหมึกสดของบ้านเรากันนะคะ เต็มเลย ไปกันค่ะ เอาไปเก็บกัน ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะเอาปลาหมึกมา ล้างเกลือก่อนนะคะ เพราะว่าเขาจะคาวมากๆเลยเนาะ เราจะโรยเกลือลงไปหน่อยนะคะ ก็ล้างถูๆ จากนั้นเราก็จะ เอาตัว นี่นะคะ เอาหนวดเขาออกมานะ กับ อันนี้นะคะ นี่ แล้วเราก็จะเอาตัวฟันข้างในเขาอย่างนี้นะคะ เอาฟันเขาออกเนาะ แล้วเขาก็จะมีส่วนนี้นะทุกคน ส่วนนี้คือส่วนที่เขาจะพ่นน้ำดำๆออกมานะคะ เราจะต้องเอาออก แล้วก็ระวังดีๆนะคะ อย่าให้เขาแตกเนาะ แล้วก็ตา เอ็มไม่รู้ว่าปกติเขาเอาออกกันยังไง แต่ว่าเอ็มของเอ็มนี่คือ เอ็มเจาะออกอย่างนี้เลยนะ นี่นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้เนาะ เรียบร้อย นี่นะคะ หลังจากเราล้างเรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้ก็คือหนวดที่เราแยกไว้นะคะ แล้วก็อันนี้ตัวเนาะ เราก็จะมาแบ่ง แบ่งอันที่เราจะเอาเก็บเป็นตัวไว้นะคะ เอ็มก็จะเก็บ ที่เป็นตัวเล็กๆอะ ที่มันดูตัวเล็กๆไว้นะคะ แล้วก็ส่วนตัวใหญ่เราก็จะมา ตัดเป็นชิ้นๆ ไว้ทำกะเพราอะไรอย่างนี้เนาะ อันที่เป็นตัวก็เอาไว้ทำต้มอะไรอย่างนี้นะคะ เอ็มจะตัดเอาเลยนะทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดเราไปวางบนเขียงแล้วหั่นใช่ น้ำเขาก็จะไหลออกมาเยอะ หลังจากเราตัดเรียบร้อยแล้วเราก็เอาเก็บใส่ถุงร้อนเข้าช่องฟิตได้เลยนะคะ ถ้าเราเก็บดีอ่ะอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะทุกคน เอ็มเคยเก็บอ่ะ ถ้าตู้เย็นเราแบบความเย็นดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่เหวี่ยง ไม่ขึ้นไม่ลงอะไรเงี้ย เก็บได้เป็นเดือนๆนะคะ นี่ก็คือหั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็หนวด แล้วก็เป็นตัว อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเอ็มขอตัวไปตัดแล้วก็เก็บใส่ถุงร้อนเก็บเข้าตู้เย็นก่อนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ วิธีเก็บปลาหมึกของบ้านเรา
วันนี้มื้อเที่ยงเราจะทำง่ายๆกันนะคะ ทำเป็นราเมงที่ได้แบบซองมาจากที่ดองกินะคะ ที่เราไป กันเมื่อครั้งก่อนนะคะทุกคน ทำง่ายมากเลยนะคะ แนะนำเลยอะ แค่เราแบบต้มเส้นแล้วก็ตัวน้ำซุปเขาก็คือ แบบว่ากะปริมาณมาให้อยู่แล้วเนาะ เราก็แค่ใส่พวกไข่พวกเนื้อสัตว์ลงไปก็เรียบร้อยแล้วค่ะ Morning Routine ในวันหยุดของแม่บ้านธรรมดาธรรมดาก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ก็แค่ทำสวนทำงานบ้านแกะของทำกับข้าวนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ